วนเอารถเข้าไปจอดในลานจอดก่อนเลยนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่ Dream World นะคะ สวนสนุก
สวัสดีครับ รถตู้ รถแท็กซี่ รถยนต์สาธารณะ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปซื้อตั๋วเข้าด้านใน
รถตู้ รถแท็กซี่ รถยนต์สาธารณะ ที่จอดส่งลูกค้า
ทางนี้นะคะ
ลูกค้าลงเสร็จแล้วลานจอดก่อนนะ
ค่ะเราก็จะซื้อตั๋ว
หรือไปซื้อรถของลูกค้าหรือไปรถของลูกค้า
ที่นี่ก่อนแล้วค่อยเข้าไปด้านในกัน
ควรเอารถเข้าไปจอดในลานจอดก่อน
นี่คือบัตรเราได้บัตรมาในราคา หนึ่งพัน บาท
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ ไปเลยค่ะ เราก็พันแขนเอาไว้แล้ว เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นด้านในที่เราเดินเข้ามาค่ะ จุดถ่ายรูปค่ะ มีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกัน ตรงนี้นะคะ ไปต่อค่ะ ว้าว ด้านในมีจุดถ่ายรูปสวยๆ น่ารักน่ารัก เยอะแยะเลยค่ะ นี้ก็จะเป็นป้ายบอกทางไปทางนู้นทางนี้ทางนั้นทางไปแต่ละส่วนแต่ละโซนของการละเล่น ว่าเราจะไปเล่นอะไรดีจะไปทางไหนนะคะ โอ้ยไปดูด้านในต่อเลยค่ะ ล้วนแต่สวยๆทั้งนั้นเลย น่าถ่ายรูปมาก ด้านนู้นก็เป็นเรือเป็ดค่ะสำหรับมาเป็นคู่คู่ใครจะไปนั่งเป็นคู่สวีทวิดวิวก็มีก็ได้นะคะทุกคน โอ้ยนู่นนะเห็นลอยๆอยู่นั่นคือกระเช้าค่ะ กระเช้าลอยฟ้า ไปเรื่อยๆเลยค่ะ ยังไม่รอบทุกจุดเลย โอ้โห หนุ่มๆรูปหล่อมานอนอยู่คนเดียวนะคะ ไปนั่งทักถามกันหน่อยสิ ในนี้คืออะไรดูสิ บ้านยักษ์ค่ะ เข้าไปดูบ้านยักษ์กัน ไปชมบ้านยักษ์กันดีกว่า เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาต ตอนนี้ยักษ์กำลังหลับไหลอยู่ค่ะ เราก็รีบถ่ายรูป รีบแอบมาเล่นบ้านยักษ์กัน ก่อนที่ยักษ์จะตื่น ไปหามุมถ่ายรูปกัน โอ้โห เก้าอี้ยักษ์ ไปค่ะ ไปถ่ายรูปก่อน นี่คือเก้าอี้ใหญ่สำหรับยักษ์นะคะ ท่านยักษ์ นี่เป็นรอยเท้าของท่านยักษ์ใหญ่มาก ตรงนี้ก็เป็นห้องครัวของยักษ์ค่ะ ว้าว มีไข่อยู่ในนี้ด้วย ตรงนั้นก็จะเป็นเตาฝิงของยักษ์ เป็นไม้ขีดไฟค่ะ ของท่านยักษ์ใช้ โอ้ยมะละกอ เดี๋ยวเราไปดู โอ้ช้อน แค่ตัวเรานี่ก็อยู่ในช้อนได้เลย ถ่ายรูป โอ้โอ ว้าว กระจกยักษ์ กระจกยักษ์ อุ้ย ตอนนี้เราก็แอบอยู่ตามซอกนะคะ เพื่อแอบมาถ่ายทำคลิปวิดีโอของบ้านท่านยักษ์ ท่านยักษ์กำลังหลับอยู่ อย่าเสียงดังนะคะทุกคน เงียบๆนะคะ โอเค เรารีบออกไปกันเถอะ เดี๋ยวท่านยักษ์ตื่นมาแล้วจะซวย ไปเร็วๆเข้า เราก็มาต่อ ถ่ายคลิปเลยจ้า บริเวณนะคะ บ้านขนมปัง บ้านคนแคะ เรามาดูบ้านคนแคะกัน เดี๋ยวเราถ่ายรูปกันค่ะ ผลไม้ยักษ์จ้า เราก็เหมือนคนแคะไปเลยนะคะตอนนี้ บริเวณ รองเท้ารถค่ะ โอ้ รองเท้ายักษ์ค่ะ รองเท้ารถนะคะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นปราสาท โอ้ บริเวณด้านใน มีที่ให้เดินเล่นเยอะแยะเลยค่ะ เดินถ่ายรูปบ้างอะไรบ้างนะคะ ตรงนี้ห้ามปีนป่ายนะจ๊ะ อันตรายนะจ๊ะ ว้าว ด้านนี้ก็จะเป็นต้นไม้ปีศาจ คิงคองยักษ์ค่ะ ที่ทุกคนได้ยินเสียงอยู่กรีดกราร์ดด้านใน เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันค่ะ ไปเลย อุ้ย ไปแล้ว โอ้โห เสียวมาก น่ากลัวค่ะ เสียวไปเลย แต่ละคนหน้าซิดๆตามกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทำอะไรให้ดูคะ น้องน่ารักค่ะ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกัน น้องค่ะ ถ่ายรูปด้วยคนนะ ตอนนี้เราก็อยู่ในกรงนกค่ะ กรงนกแสนสวยนะคะ นกคุ้นคนมากค่ะ
Your hat. Take your hat off. Your hat.
โอเคไหมน่ารักมากค่ะ โอ้ เห็นไหมคะ น้องๆ น้องน่ารักมากๆ เราได้เข้ามาสัมผัสใกล้ชิดกับน้องนกแสนสวยนะคะ <laughs> น้องน่ารักมากๆ กึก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 อ้าวเธอเสียงแหลมมากเลยค่ะ สวัสดีนะคะ เธอชื่ออะไรคะ คนสวย ว้าว เธอมาเกาะฉันแล้วค่ะ น้องน่ารักมากค่ะ อุ้ยน้องทำอะไร กินไม่ได้นะคะ น้องกินไม่ได้ค่ะลูก <laughs> โอเคค่ะ มาจุ๊บจุ๊บอืมอืมอืมน้องกินอะไรเอ่ย อืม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 
At me. Look at me.
ตอนนี้ก็เป็นเพื่อนเล่นกับน้องนกแสนสวยไปแล้วค่ะ เป็นเพื่อนเล่นกับนกแสนสวยไปแล้วอู้สิรัก สวยจริงๆเลยอู้โนคีนะ <laughs> ไปแล้วค่ะ เราได้เข้ามาสัมผัสใกล้ๆน้องนกแสนสวย นกแก้วพันธุ์อะไรไม่รู้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูป้ายชื่อกัน แสนสวยทำอะไรอยู่คะ สัมผัสใกล้ชิดน้องๆค่ะ น้องน่ารักมากนะคะ
Okay. Yeah.
น่ารักจังเลย สวยมากๆ เราได้ใกล้ชิดน้องๆนะคะ ทำอะไร เห็นไหมคะ วิน่ารักมากค่ะ น่ารักมาก อืม นี่ค่ะ สัญลักษณ์บอกชื่อของนกแต่ละประเภท นกแก้วพันธุ์อะไรบ้างนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ อะไรจ๊ะ อะไรจ๊ะ คนสวย คนสวยไปแล้วนะคะ น่ารักจังเลย จุ๊บจุ๊บ ว้าว น้องน่ารักว่า เอ๊ะ นี่คืออะไรคะเนี่ย เราชื่อน้ำหวานนะคะ เธอชื่ออะไรจ๊ะ นกแสนสวย ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ ขอบคุณนะที่ให้ถ่ายรูปด้วย มา มา ขึ้นไหม ขึ้นไหม มา ไม่มีอาหารเลยเนาะ อาน่า สวัสดี น้องน่ารักสุดๆ น่ารักทุกตัวเลย วันนี้ท่าทางจะเล่นตัวค่ะ อย่ามาถ่ายฉันนะ ฉันไม่สนหรอก <laughs> จ้า โอเค ฟาร์มแพะฟาร์มแกะนะคะ เดี๋ยวนะคะ รอสักครู่ หมูป่าก็กำลังจะนอนหลับสบายนะจ๊ะ หมูป่าเคี้ยวตันค่ะ หมูเคี้ยวตัน โอ้โหกำลังหลับสบายนะคะ มีร่มให้พัก ไหนดูเขี้ยวหน่อยสิพ่อรูปรอ โอ้โหเขี้ยวตันค่ะ ป่ะ เราไม่รบกวนเวลานอนของ พี่หมูทั้งหลายแล้วเราไปดูต่อกันเลยค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นเต่าซูนคาต้านะคะ ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากเลยค่ะทุกคน เห็นไหม หันหน้ามาหน่อยไม่ได้หรอ ขอถ่ายรูปไม่ได้หรอคะโอ้ย หันข้างก็ยังดีเนาะ เขาออกมาอาบแดดนะคะ สายพันธุ์ ซูนคาต้านะคะ มีทั้ง ถิ่นกำเนิด ถิ่นกำเนิดแถบทะเลทรายซาฮาราค่ะ ชอบกินอาหารก็คือเป็นผักหญ้าสดผลไม้นะคะ เจริญพันธุ์ก็ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ปีค่ะ อายุไขโดยเฉลี่ยก็อยู่ได้ถึง เจ็ดสิบ ปีนะคะ โดยเฉลี่ยนะคะ ถ่ายคลิปหน่อย น้องแม่แม่ทั้งหลาย โหลไมเคิล
Close over.
น้องไมเคิลนะ คะ
You want to go out?
โอ้ยมี น้องน้อยน่ารัก อันนี้น่าจะเป็นลูกๆของไมเคิล ไมเคิล
Yeah. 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 Yeah.
จ้ะ
You like it? Yeah.
อย่า อย่า
You like.
โอ้ย ไมเคิล สวัสดีค่ะไมเคิล
Yeah. You make photo with
อย่าอย่า อุตภเปาหนูแกสปี้ น่ารักค่ะ จิ๊บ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 น่ารักจังเลย ไม่มีอาหารให้เลยค่ะ ไปต่อนะจ๊ะ ด้านในนี้ก็จะเป็นบุฟเฟ่นะคะ หัวละสองร้อยห้าสิบทานได้ทุกอย่างเลยนะคะ ด้านใน ด้านนี้ก็เป็นม้าหมุนนะคะ อุ้ย <laughs> บักละนางเฮ็ดอย่างนี้ <laughs> ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นด้านร้านอาหารนะคะ ร้านน้ำ เราก็แลกคูปองจุดนี้ แล้วก็ไปสั่งอาหารอยู่ตรงด้านหน้านู้นค่ะ เราก็นำอาหารเข้าไปทานด้านในนี้ค่ะ นั่งทานข้าวขาหมูค่ะ มีข้าวมันไก่ข้าวขาหมูข้าวหน้าเป็ดมีนะคะ ทุกอย่าง ข้าวขาหมูอร่อยค่ะ ก็เลยลองสั่งมาชิมดู ปรากฏว่าอร่อยค่ะทุกคน ซื้ออาหารหนึ่งอย่างนะคะ ก็จะมีแถมโค้กให้ด้วยนะคะ แถมน้ำให้ด้วยหนึ่งแก้วนะคะ โอเคจ้า ติดตาม อี พี ต่อไปจ้า